ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาวอลิสา หาดนิน เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบัน อายุ สามสิบสาม ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้รับการแต่งตั้งเป็นครูชำนาญการ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนเชียงกลมวิทยา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเลยพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดเลย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู อายุราชการ แปด ปี หก เดือน ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาดอกคำ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนนาด้วงวิทยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเลยพิทยาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน้าที่พิเศษ ครูที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ เจ้าหน้าที่กลุ่มบริหารงานบุคคล เจ้าหน้าที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป เลขานุการงานบันทึกข้อมูลระบบสารสนเทศออนไลน์ ระบบซีซ่าโอเบก ครูเวรยามหน้าประตูโรงเรียนและโรงอาหารประจำวันอังคาร ครูเวรยามรักษาการกลางวัน และคำสั่งอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ภาระงานในหน้าที่ครูผู้สอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชาการตัดต่อวิดีโอ รวมจำนวน ยี่สิบห้า คาบต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ สอง สอนรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี และการผลิตชิ้นงาน จำนวน ยี่สิบสาม คาบต่อสัปดาห์ชั่วโมงการปฏิบัติงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้ามีชั่วโมงปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ชั่วโมงตามตารางสอน จำนวน แปดร้อย ชั่วโมง สอง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ไม่รวม พี แอล ซี จำนวน สามร้อยหกสิบหกจุดสี่ศูนย์ ชั่วโมง สาม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน ห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง สี่ การตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หกสิบหกจุดสี่ศูนย์ ชั่วโมง รวม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดสองศูนย์ ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดในปีที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าเข้ารับการพัฒนาตามหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รหัสหลักสูตร หกสามศูนย์สองห้า หน่วยงานที่จัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเทคโนโลยีที่กลุ่มสาระได้จัดการเรียนการสอน โดยมีการนำมาวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดเพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งมีการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียนตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการเรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ เพื่อกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ล่วงหน้า อย่างเป็นระบบและเป็นลายลักษณ์อักษร ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการใช้แผนการสอนแบบบูรณาการ ใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย ที่มีประสิทธิภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความสนใจของผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยสอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยการประมวลผลตามสภาพจริง เพื่อนำผลที่ได้มาใช้ในการปรับปรุง พัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้า และพัฒนาการของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุ จุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยกระบวนการการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามศักยภาพ ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดในห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยการออกเยี่ยมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ แก้ปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา ข้าพเจ้าดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้าน ผ่านการวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เป็นข้อมูลสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ทั้งนักเรียนประจำชั้นที่ปรึกษา และข้อมูลการเรียนของผู้เรียนในรายวิชาที่รับผิดชอบ ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเอง โดยได้จัดทำแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการของสถานศึกษา ทำความเข้าใจตามนโยบายแผนกลยุทธ์ของหน่วยงาน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมพัฒนาวิชาชีพ โดยการมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ในระดับสถานศึกษา มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ระบุปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ ระดมความคิด เพื่อนำเสนอวิธีและทดลองใช้วิธีการแก้ปัญหา มาสรุปผล โดยนำความรู้ทักษะจากการเรียนรู้และพัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนโดยตรง ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ